สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาสวนครับผม เป็นสวนผมเองเนาะ สวนเชนจังครับ บ่ได้มาหลายมื้อเลยครับพี่น้อง คาแต่เลี้ยงน้องข้าวปั้นอยู่ครับ แต่มื้อนี้ก็ฝากน้องข้าวปั้นไว้กับยายเนาะครับ ส่วนผมก็ออกมาเฮ็ดเวียกในสวนครับ หญ้าขึ้นหลายเลย แล้วก็บ่ได้มาดูแลเป็นอาทิตย์แล้วครับ อันนี้คือเป็นสวนผมเองนะครับ เป็นสวนในฝันของผมครับ ตอนนั้นผมฝันว่าอยากมีสวน มีบ้าน มีบ้านหลังน้อยๆ สักหลังอยู่ท่งไร่ท่งนา อยู่แบบพอเพียงครับ มีอยู่มีกินบ่เดือดร้อนไผครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับผม นี่ก็เป็นสานะครับ ที่ผมเลี้ยงปลาไว้ครับ จะเป็นพวกปลาดุกน้อยนะครับ เลี้ยงไว้เบิ่งเล่นครับ แต่คันมันใหญ่มาเราก็บ่มีแนวกิน เราก็เอาไปกินได้ครับผม เลี้ยงแบบพอเพียงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวครับ งัวผมก็มีอยู่สองตัวนี่แหละครับผม หลังจากตอนนั้นผมมีอยู่สี่ห้าตัว ผมก็ขาย เริ่มขายไปเบิดแล้วครับ เพราะบ่มีเงินใช้ครับ จากเงินเก็บที่ซื้องัวไว้ ก็เริ่มลดลดลดลงเรื่อยๆ ครับ มันก็เหลือแค่สองตัวครับ เหลือแค่แม่ลูกนี่แหละครับผม พอได้เลี้ยงไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าครับ การใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขอยู่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดเนาะครับเนาะ คือรายได้ครับ เพราะว่าเงินเราก็ต้องใช้ทุกมื้อ ซื้อกินทุกมื้อ เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องใช้เงินเนาะครับ แต่ต่อไปเราก็ต้องวางแผนอนาคตใหม่ครับผม สิหาเงินแบบใด เพราะว่าแต่ละมื้อนี่มีแต่คำว่าเงินครับ ที่อยู่รอดได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ